อยู่ไหนกันเนี่ย ปิกนิกที่ไหนกันเนี่ย หลังบ้าน โอ้โห อร่อย ข้าวไข่เจียว จากอยุธยา อร่อยไหมพี่เชอ เธออย่างนี้ไหม เธออย่างนี้หรืออย่างนี้ <laughs> เอาไปที่โล่งๆก่อน ใช่ไหม
พี่เชอร์วันนี้พี่เชอร์มาที่ไหนคะ
มาเลี้ยงแกะ พอมันกัดเยอะๆพี่เชอก็ให้มันกินเลย
สวยมาก
เธอถืออีกอันไว้
<laughs> เชอร์มันมาอีกแล้วเชอร์
ตัวมาแล้วตัวยื่นให้มันยื่นให้มัน
เก่งมาก
จะยื่นให้มันก่อนมันจะได้ ไม่ใกล้พี่เชอ
มีอีกเชิญเอาที่ป้าเอาที่ป้า
เอามา
เอาอีกแล้ว
ตะกายป้าเลยดูทรงแล้ว
เชอไปเอาที่ป้าสิลูกป้ามาให้ลูกเลย นั่น เชอแกะมันร้องไง พี่เชอเก่งมาก
ไปอยู่กับแม่ไปอยู่กับแม่
ตัวนี้ตัวเล็ก
ไปอยู่กับแม่ไปแบ่งที่แม่
ตัวเล็ก
ไป โอ้ทำอะไรเนี่ย โอ้โห วุ่นวุ่นดิโยกวุ่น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  อยู่แต่แม่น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  น่ารักจัง
แม่ที่นี่เขามีชิงช้าด้วยนะแม่
ได้ ไปเล่นกัน
ไปเที่ยวไหนคะเชิญจะขับรถไปไหนคะเนี่ย หนูจะขับรถไปไหนไหนเลี้ยวโชว์ดิ
อาหารแกะค่ะ
อ้าวเลี้ยวไปโอ้โหขยับด้วยต้องแม่ต้องขยับด้วย
โอ้จะถึงย่าแล้วจะถึงย่า เจอ จ๋ามีคนอยากนั่งด้วยทำไงดี
โอ้เก่งมากเลย ยิ้มสิยิ้มด้วยยิ้ม
ต้องแรงกว่านี้มั้ง